สวัสดีค่ะยายจอยสวีเดนจ้า มาดูความ มาดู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  เฮ้ยเฮ้ยเว้ยดูว่าเยอะดู มาดูมาดูเขาจะทำอะไรนี่ ไปไหน ดูความน่ารักของเขาค่ะท่านผู้ชม ดูซิว่าเขาจะไปไหน มา ไป เอา เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของเขา ท่านผู้ชมดูเอา เอาเรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความสนใจ โนดเขาดีใจ เขาดีใจที่เขาได้ออกมาข้างนอกบ้าน ดีใจที่ได้ออกมานอกบ้าน เอ้ย อย่ามาใกล้ฉัน ไปเธอจะไปไหน ไป จะไปไหน ดูนก ทิตาโพฟัวเกน บ่แอเด้ ก็แอเด้ฟนอด เยอะดู เด้งเด้ง เอา ไม่ต้องมาใกล้ใกล้ฉัน เดี๋ยวหมัดจะขึ้น ไปเลยเธอไปไป นู่นมาทางนู้น ไปนู่นใกล้ๆนู่น ไป นอนเลย เอาเลย อย่ามานั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเอาเลยเอาเลย ดูความน่ารักของเขา <laughs> จะไปไหนล่ะไปสิจะไปเข้าบ้านไป ไปบ้าน เข้าบ้าน Go home Go home บ้านเธออยู่ทางนู้นนะ บ้านเธออยู่ทางนู้นนะ ไม่ต้องมา ไปอ้วนตุอ้วนไตเอ้ยบิดขี้เกียจ เอา <laughs> นอนลงไป หากินกับแมวนี่ล่ะมื้อนี้ <laughs> เบิ่งเอาต่อไม้ <laughs> เบิ่งมันกอดต่อไม้เบิ่งเลย เอาต่อไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มันสังเกตเบิ่งนก มันได้ยินเสียงนกบิน มันได้ยินเสียงนกบิน <laughs> เอา มันแนมอิหยังแนมเบิ่งแม่มัน แม่มันสิมายามใดวะติ <laughs> โพทางแม่จ้าเบิ่งดู มันโพทางแม่ก็พอมันไปเฮ็ดงาน คือคนนี่ล่ะ โพทางเพราะว่า แนมเบิ่งว่ารถแม่สิเข้ามาบ่ <laughs> บิดขี้เกียจแล้วบิดขี้เกียจอีก บิดแล้วบิดอีก บิดแล้วบิดอีก <laughs> เอา ไม่ต้องมา อยู่นั่นแหละ ฉันจะถ่ายรูปเธอนี่ 8 นาทีเนี่ย เธอทำไป กายบริหารไป เอ็กซ์ไซส์ มันสงสัย <laughs> ยายจอย ยายจอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยเด้อจ้าเด้อ ยายจอยสิลงแล้ว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า